ครับมื้อนี้มาใส่ตุ้มกบครับลองเบิ่งครับนี่ หลังจากน้ำใกล้สิขอนนะครับนี่ สิมีกบให้บ่ครับนี่ นี่ครับตุ้มซิ่งครับเอาไปใส่มื้อนี้ครับนี่ แบบกลุ่มก็มีครับนี่ตุ้มซิ่งแบบ อันนี้เหยื่อนะครับนี่เหยื่อปลาเน่าครับปลาเหม็นครับมื้อนี้ ลองเบิ่งครับนี่ นี่ปลาด่างครับนี่ปลาด่างมันเน่าได้มาลองเฮ็ดเหยื่อตุ้มลองเบิ่งครับนี่ใส่ตุ้มซิ่งสิเป็นจั่งใดครับนี่ สิผ่านคือบ่ผ่านครับนี่ บ่ละบ่หลายหลังดอกครับนี่ตุ้มซิ่งครับ อันนี้ปลาก็ไว้แต่มือหลังครับนี่ปลาเป็นครับจะใส่จะใส่ตุ้มซิ่งคือกันครับนี่ไว้แต่มือหลังครับนี่ ปลาเข็งน้อยครับนี่ ตุ้มซิ่งมีสองแบบด้วยครับนี่แบบคือตุ้มโบราณเฮาก็มีครับนี่ คล้ายๆกันครับนี่ นี่อีกแบบหนึ่งครับนี่ มือสำบายครับนี่บ่ต้องสานใส่ไม้ไผ่สานลำบากครับ อันนี้แบบนี้ไผเฮ็ดก็ได้ครับนี่ นี่ครับเริ่มใส่แล้วครับนี่ นี่ก็ใส่ง่ายๆดอกครับเอ้ยตุ้มซิ่งนี่ บ่ได้เสียบไม้ครับลองเบิ่งครับมันมีกบบ่ครับนี่ มันเอาไปก็เอาไปบ่ไกลดอกครับมันกบเต้นพาตุ้มหนีครับนี่ เนี่ยปลาตายครับลองเบิ่งครับ หลังต่อมาครับเนี่ย ใส่ง่ายๆครับ บ่ได้ใส่ขาแค่คือตุ้ม สานไม้ไผ่ครับนี่ วางไว้เลยครับนี่ นี่ก็ ข้างป่าคาครับน้ำก็มีข้างป่าเขาครับนี่ มาลองเบิ่งครับนี่ เริ่มหายากเด้ครับกบอยู่บ้านก็ได้ครับนี่ว่าก็ต้องมาใส่เบิ่งลองเบิ่งมันมีบ่ครับนี่ ใส่แบบง่ายๆครับ มายามตอนเช้าครับเนี่ย เห็นแตะห้อยครับนี่ ตุ่มบ่เห็นครับหลังเนี่ยมีอันตรายนะครับนี่ อาจสิเป็นหมาพามาหนีก็ได้ครับนี่ เห็นแตะห้อยครับหม้องนี้ ไปทางไหนเนาะครับนี่ อืมเห็นพ่อแล้วครับนี่ ห่างจากหมองไซ ตั้งหลายครับหมากัดขาดเลยครับนี่ นี่แหละครับกบที่ได้ครับนี่ หลังนี่ถือตัวนึงครับนี่ นี่แหละครับแต่รุ่นนี้กบบ่หลายปานใดครับนี่ นี่หลังนี่ก็สองตัวครับนี่ บ่ได้ออมอยู่ครับนี่ กบให้กบหน้าเฮาครับนี่